รับเปิดประเทศ Bangkok River Festival 2021 ชูแนวคิดวันเพ็ญเย็นใจ ลอยกระทง 8 ท่าน้ำริมเจ้าพระยา 17-19 พฤศจิกายนนี้ นายอิทธิพล คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า งาน Bangkok River Festival 2021 สายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทยปีที่ 7 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดวันเพ็ญเย็นใจ โดยร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และภาคเอกชน จัดระหว่างวันที่ 17-19 พฤศจิกายนนี้ บนพื้นที่ 8 ท่าน้ำสำคัญทางประวัติศาสตร์ในกรุงเทพมหานคร ได้แก่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดอรุณราชวราราม วัดประยุรวงศาวาส วัดกัลยาณมิตร วัดระฆังโฆสิตาราม ท่ามหาราช เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ และสุขสยาม ณ ไอคอนสยาม บอกเล่าความเป็นไทยให้ทั่วโลกได้เห็นประเพณีอันงดงาม ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวรับการเปิดประเทศ ทั้งยังสามารถสร้างรายได้ให้กับร้านค้าชุมชนมากกว่า 1.33 ล้านบาท สำหรับกิจกรรมตามประเพณี อาทิ พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีสวดกระทงเสริมมงคลชีวิต ลอยประทีปบูชารอยพระพุทธบาท สวดมนต์เจริญสมาธิ สาธิตการประดิษฐ์กระทงและการทำเครื่องแขวนเอกลักษณ์ไทย ซุ้มอาหารชุมชนชวนชิม และตลาดนัดชุมชน รวมของดีของเด่นประจำท้องถิ่น โดยมีเรือด่วนรับส่งฟรีใน 8 ท่าน้ำ เฉพาะวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา